เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนั่นเอง และในคลิปนี้เราจะทำการรีวิวสกินใหม่ล่าสุดของมิชิโกะหรือว่าเกชาที่มีชื่อชุดว่าม่านตะวัน สกินนี้ไม่ว่าจะเป็นร่างมนุษย์ปกติ หรือว่าร่างตอนที่เธอโกรธบอกเลยว่ามีความสวยงามทั้งคู่เลยนั่นเอง ใครที่เป็นแฟนๆของเกชาหรือมิชิโกะไม่ควรพลาดจริงๆสำหรับสกินนี้ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญแดง ตอนนี้ลดราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เหรียญแดง หรือถ้าเกิดใครมีเกลือม่วงเยอะก็สามารถใช้เกลือม่วงแลกได้เหมือนกัน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบแปด เกลือม่วงนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราเล่นสกินนี้ให้ทุกคนได้ดู ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยครับ นี่คือสกินใหม่ล่าสุดของเกอิชาที่มีชื่อชุดว่าม่านตะวัน ผมต้องออกตัวไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเกอิชาและเล่นเกอิชาไม่เก่ง แต่เกิดเล่นเด๋อๆดาๆก็ยังไงขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยละกันฮะจังหวะนี้เกอิชาเดินมาเช็คบริเวณบ้านเล็กมีตินาตันหรือว่าสกิลหูเด้งอยู่ วางผีเสื้อไปก่อนหนึ่งตัวรอยเท้าชัดเจนอยู่ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นใครแล้วเหมือนจะเป็นทางด้านของผู้ยังรู้ครับมาดูว่าช็อตนี้ใครจะได้หนึ่งแต้มไปก่อนกันแล้วเดินมายาวๆตรงนี้ผีเสื้อในมือที่สัตว์ไปหมดแล้ววางไปหนึ่งเดินมาแล้วตีไปจังหวะแรกไม่โดน อ้อมเดินตามหลายขวาแล้วตีเข้าไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งแผลครับเอาละฮะผู้ยังรู้บะเดี๋ยว เหมือนจะมีขาไปนิดนึงครับโอ้โหจะรอดหรือเปล่าสำหรับมิชิโกะแล้วตรงนี้วางบัตเตอร์ไฟพุ่งยาวตามกันมา ping ยังปกติครับแต่ว่ามีอาการค้างเล็กน้อยเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าเป็นกันที่อะไรเสียออกด้านขวาแล้วด้านซ้ายมือเป็น Female Dancer มิชิโกะตามมายาวๆตรงนี้ตีได้หรือเปล่าแล้วตีไปอีกหนึ่งทีแล้วค้างอีกแล้วครับโอ้โห เหมือนแอนิเมชันการเช็ดเลือดจากค้างไปสำหรับมิชิโกะหรือเกอิชา Female Dancer วิ่งฉีกมาเล่นบริเวณทางด้านสุสานแล้วผีเสื้อในมือนี่มาสัตว์ไปหมดป่าไปหนึ่งจอดแล้วยาวๆตีเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับเรียบร้อยนี่ไม่ใช่ทางด้านของ survivor ร่วงนะคือค้างเรียบร้อยนั่นเอง ทุกครั้งที่มีการตีโดนทางด้านของ survivor หรือการเช็ดเลือดเนี่ยจะมีอาการค้างอยู่เล็กน้อยสำหรับมิชิโกะจับวางที่เก้าอี้จะรวยกันไป Wanted Order ฉายอยู่ที่คุณหมอสาวใกล้ๆนี้นั่นเองและเครื่อง Cypher ตอนนี้เครื่องแรกเสร็จไปที่เรียบร้อยครับสองและสามกำลังจะตามมาเดี๋ยวต้องมาดูว่าใครจะเป็นคนเข้ามาแล้วติดในตันมันเด้งอยู่ใกล้ๆวางทางด้านของตัวบัตเตอร์ไฟไปก่อนครับอาการค้างถ้าเกิดมีตอนที่เช็ดเลือดอย่างเดียวยังโอเคอยู่ครับแต่ถ้าเกิดไปตลอดนี่ไม่ดีแน่ๆนะตรงนี้ต้องแดที่กลับมาดูว่ามีใครเข้าหรือเปล่าจากเงา Wanted Order ตรงนี้เหมือนจะเป็นด็อกเตอร์แล้วตีเข้าไปแล้วค้างอีกแล้วครับเอาละฮะบอกเลยว่าเหมือนโดนสตาร์ฟกันเอาไว้ Female Dancer วิ่งยาวๆจ่ายแดนทิศมาจังหวะแรกไม่โดนมีการวางก้อนโดนตีแล้วโดนตีเข้าไปแล้วเรียบร้อย จะเป็นการนั่ง phase ที่สองครับตรงนี้เคลียร์กล่องโดนตีกันไปก่อน โอ้โหสำหรับเกมนี้มีด็อกเตอร์มี Female Dancer ผู้อย่างรู้และนักโทษนั่นเองครับ จับวางที่เก้าอี้จะรวดเป็นรอบที่สองอย่างที่บอกกันไปแล้วตรงนี้ครับรอยเท้าชัดเจนเป็นทางด้านของ Prisoner หรือว่านักโทษอยู่ใกล้ๆจะเข้าเลยหรือเปล่าวาง Butterfly เตรียมโซเตรียมพุ่งกันเอาไว้ก่อนแล้วตรงนี้เหมือนไล่มายาวๆแล้วโดนช็อตไปหนึ่งครับเอาละฮะมิชิโกะเดินกันมาต่อแล้วตรงนี้โล่งๆต้องตีกันไป เป็นทางด้านของ Prisoner รู้นักโทษครับเขามาช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่มีทางด้านของไทเทเนอร์พุ่งมายาวๆตรงนี้วางกล่องโดนตีชาแล้วตีเข้าไปแล้วหุยมันไปล็อกเป้ากับทางด้านของตัว Prisoner ไว้ก่อนแล้วพุ่งยาวๆไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยครับจะส่งนักเต้นหญิงหรือว่า female dancer กับข้าราไปก่อนเป็นคนแรกแล้วครับ โอ้โหแล้วเครื่อง Cypher เหลือสามเครื่องกับสามคนต้องมาดูว่าใกล้เสร็จแล้วหรือยัง จับยิวมายาวๆ Rocket Chair อยู่ไม่ไกลจับวางกันไป Wanted Order ฉายอยู่ที่กลางโบสถ์ครับจะเจอกับผู้อย่างรู้หรือว่าเสียปา Butterfly มาแล้วจะตีเสียโอ้โหแล้วตัวข้างหลังมีไม่ตีแล้วมิกอยู่ในมือแล้วเก็บงานไปเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับสำหรับทางด้านของ Prisoner โดนจับฮิ้วขึ้นมาแล้วเก้าอี้จะรวดอยู่ไม่ไกลตรงนี้ครับวางกันไปก่อน มาดูว่าในเกมเกมนี้ที่มีอาการค้างแบบนี้มิชิโกะเกชาจะเก็บได้กี่คนและตัวเร่งถอดรหัสก็ขึ้นมาแล้ววาง Butterfly พุ่งมายาวๆแล้วติดไปเล็กน้อยเจอกับผู้อย่างรู้มองหาเครื่องสั่นๆเครื่องต่อไปแล้วมันจะเจอเป้าหมายอยู่ด้านขวามือวาง Butterfly ไว้ที่เก้าอี้จะรวดมิชิโกะเดินไล่มาเครื่อง Cypher เสร็จพอดีหักขวาเข้ามาแล้วตีหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยครับเหมือนมีคนพยายามที่เข้าไปช่วยเป็นผู้ยังรู้แล้วก็ด็อกเตอร์วางทางด้านของผีเสื้อแดงที่พุ่งกันมายาวๆแล้วโดนช็อตไปหนึ่งมีผู้ยังรู้อยู่ใกล้ๆแล้วตีไปก่อนหนึ่งที Prisoner ฉีกออกไปด้านขวามือครับโอ้โหมันมีอาการหงุดหงิดอยู่เหมือนกันครับสำหรับการค้างของเกชาหรือมิชิโกะครับเล่นๆไปแล้วค้างเล่นๆไปแล้วค้างต้องรอให้ทีมงานทำการแก้ไขกันก่อน แล้วมิชิโกะเดินมายาวๆตรงนี้มุมได้หรือเปล่าอยากจะพุ่งเหลือเกินแล้วพุ่งเข้ามาแล้วตีเข้าไปไม่โดนแต่ต้องนกมากัน damage เอาไว้อีกครับโอ้โหแบบนี้ไม่ดีแล้วครับมิชิโกะต้องพยายามเก็บคนเดิมให้ได้ไวที่สุดแล้วตรงนี้ Prisoner มันจะฉีกออกไปด้านขวามือจะพุ่งได้หรือเปล่าวาง Butterfly ดักหน้าเอาไว้หนึ่งแล้วพุ่งยาวๆว่าจังหวะนี้เรายังตีไม่โดน Prisoner ข้ามหนีไม้กันออกไปต้องทำลายไม้ที่ไม่ก่อนสำหรับมิชิโกะแล้วเดินไล่ตามกันมาใหม่มีผีเสื้อคาอยู่ในมือแล้วจะปาหรือเปล่าแล้วปาดักเอาไว้หนึ่งยึกยึกยักยักกันอยู่แล้วพุ่งยาวๆตีเข้าไปแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โหต้องบอกว่ายื้อเวลาได้ดีเหมือนกันสำหรับ Prisoner จับฮิวขึ้นมาก่อนเก้าอี้จรวดอยู่ไม่ไกลครับเกอิชาเดินหิ้วผูกลูกโป่ง Prisoner กันมายาวๆด้วยอาการกันค้างเติ่งแบบนี้ครับเครื่อง Cypher เหลือสองเครื่องครับต้องมาดูว่าจะแก้เกมกันยังไงทั้งมิชิโกะแล้วก็ทางด้านของ Survivor และเครื่อง Cypher เครื่องที่สี่เสร็จไปที่เรียบร้อยอยู่บริเวณกลางโบสถ์มิชิโกะปาทางด้านของตัว Butterfly และผู้ยาวๆตามกันมาเป็นทางด้านผู้อย่างรู้ที่วิ่งอยู่ด้านหน้าแล้วจะช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมได้หรือเปล่าปาผีเสื้อดักอีกหนึ่งแล้วพยายามที่จะดูดนกกันอยู่แล้วโดนตีไปหนึ่งแผลสำหรับผู้อย่างรู้ครับ เอาละฮะเดินฉีกหนีออกไปจะมีใครมาแอบแซบหรือไม่แล้ววิ่งยาวๆมีอามากัน damage อีกแล้วครับโอ้โหแสบจริงๆสำหรับปาร์ตี้นี้และช่วยทางด้านของตัว Prisoner ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยขอตีสักหนึ่งคนไปก่อนเป็นผู้อย่างรู้ครับ ต้องจับขึ้นมาก่อนนะฮะไม่งั้นนี่อาจจะมีการจุดเครื่องเกิดขึ้นได้ แล้วมีทางด้านของตัว Prisoner พยายามที่เข้ามาช่วยอยู่ไกลๆต้องระวังไว้ด้วยครับเพราะว่านักโทษน่าจะมีช็อตอยู่ในมืออยู่แล้วแล้วเข้ามาตรงนี้แล้วโดนช็อตจริงๆด้วยมีไม้ให้เล่นกันอยู่พับไม้ยื้อเวลาตีไปยังไม่โดนกระโดดข้ามมาตรงนี้แล้วโดนตีทิ้งกันไปจุดเครื่องขึ้นมาแล้วช่วยผู้อย่างรู้ได้เป็นที่เรียบร้อยเป้าหมายแรกน่าจะเป็น Prisoner โดดมายาวๆตรงนี้ยังไม่ได้วิ่งกันแบบยาวๆตีไปช็อตแรกยังไม่โดนแล้ววางทางด้านตัว Butterfly กันไปก่อนยังมี blink อยู่ในมือแต่เลือกที่จะยังไม่ใช้อาจจะต้องใช้เป็น teleport แล้วเดินมาตรงนี้ติดหรือเปล่าแล้วตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับทางด้านของ Prisoner ร่วงกันไปก่อนแล้วจะเปลี่ยนเป็น teleport เจอใครหรือเปล่าเหมือนมีผู้ยังรู้หรือว่า Seer อยู่ใกล้ๆวางทางด้านของตัว Butterfly แล้ววิ่งยาวๆตรงนี้มีนกอีกตัวหรือไม่แล้วตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับตอนแรกคิดว่าน่าจะมีนกอีกตัวเพราะว่าเขาดูไว้ค่อนข้างนานมากๆฮะจับฮิวขึ้นมาผู้อย่างรู้ครับใกล้ๆมีเก้าอี้จรวดอยู่แต่อาจจะวางไม่ได้เพราะว่าทางด้านของตัวด็อกเตอร์อาจจะมาแซบอาจจะมาช่วยได้อีกหนึ่งครั้งนั่นเองเดินยาวเดินไกลกันหน่อยหวาเก้าอี้จะรวดกันไปสำหรับผู้อย่างรู้และ Prisoner ตรงนี้ยังไงลุกหรือเปล่าแล้วยังลุกไม่ได้เหมือนกันครับเอาละฮะมองซ้ายแลขวามีเก้าอี้ใกล้ๆอยู่ต้องมาดูว่าด็อกเตอร์คุณหมอสาวจะเข้ามาช่วยหรือไม่ละฮะโอ้โหส่วนทางด้านตัวนักโทษนี่น่าจะต้องกลับคฤหาสน์ไปก่อนเป็นคนที่สองครับ มาหรือเปล่าแล้วจะมาแซบแซบขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยผู้ยังรู้ยังวนๆกันอยู่ต้องระวังไว้ด้วยว่าอาจจะมีนกเกิดขึ้นอยู่ใกล้ๆเดินวนกันมายาวๆพยายามที่จะหลบมุมกันอยู่ได้หรือไม่ได้ช็อตแรกตีไม่โดนแล้วตรงนี้ก็โดดข้ามแผงไม้กันไปก่อนเกอิชามิชิโกะต้องนิ่งกว่านี้ระหว่างทางด้าน Butterfly กันไปผู้อยากรู้วิ่งฉีกออกมาด้านขวามือพยายามที่จะดูดนกกันอยู่ครับต้องมาดูว่านกของเขาใกล้เต็มแล้วหรือยังแล้วตรงนี้เป็นด็อกเตอร์คุณหมอสาวออกไปแล้วครับรูปเกมอาจจะเสมอได้ถ้าเกิดมีท่อหรือ dungeon อยู่ใกล้ๆแล้ว Seer ตรงนี้โดดข้ามไปอีกหนึ่งครับเอาละฮะยังไงครับมิชิโกะยังนิ่งค่อยๆเดินตามกันมายาวๆตีได้ไปแล้วเรียบร้อยครับเป็นเกมการเก็บสามของมิชิโกะนั่นเองครับแล้วนี่ก็จะเป็น skin ใหม่ล่าสุดครับที่มีชื่อว่ามาตะวันของมิชิโกะส่วนทางด้านของแอนิเมชันที่มันมีการค้างอยู่เนี่ยผมว่าเดี๋ยวทีมงานก็คงจะแก้แหละเพราะว่าถ้าเกิดไม่แก้เนี่ยหงุดหงิดน่าดูเหมือนกันฮะสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ skin นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ